โอเค ถึงเวลา unbox Edifier D12 แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา unbox กัน โอเค เรียบร้อย เปิดมา เจออะไรบ้าง สายให้มา2ชุดนะครับ เป็น RCA to RCA แล้วก็ RCA to 3.5 ชุดหนึ่ง รีโมท ตัวหนึ่ง cover ออกนะครับผมคู่มือครับ แล้วก็ตัวเครื่องอยู่นี่เลย เดี๋ยวมาแกะตัวเครื่องกัน แกะพลาสติกออกมาแล้ว โอ้ ผิวสวยมากครับผมเป็นเหมือนแบบผิวแบบ pattern แบบหนังอะสวยมากๆเลย นี่ด้านหน้า นี่มีโลโก้ มาเดี๋ยวต่อฟังเสียงกันดีกว่า โอ้โห แจมครับ แจมแจม เดี๋ยวมาลองฟังเสียงด้วยกันครับผม
We belong together, and you know that I'm right.
ไม่ผิด หวังเลย
Why do you play with my heart?
Why do you play with my mind?
You said we'd be forever,
นี่ยังเปิดไม่สุดนะ
said it never die. How could you love me and leave me and never say goodbye? When I can't sleep at night
คุ้มครับ คุ้มคุ้มมันเลยหวานมาก คุ้มอ่ะ 3,000 นิดๆ
เธอไม่เคยเข้าใจไม่เคยรู้สึกอย่างเรา เธอก็คงคิดเอาว่าเราง่ายได้จิตใจในเมื่อเราสองคนต่างมีจุดหมายไปคนละทางคนหนึ่งยอมแม้ตายอีกคนไม่เคยซึ้งเลยหัวใจไปด้วยกันอย่างไร
เตรียม
อยากรู้อยู่หรือจาก
สุดยอดอ่ะ
อย่าให้คนเพียงคนเดียวทำชีวิตของเธอพัง
เก็บความหวังของเธอเอาไว้
ร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ